สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาเด้อทักทายสบายดีตอนกลางคืนพี่น้อง
มัว มัว
มื้อนี้ครบทีมคือเก่าพี่น้องน้องเนยน้องนัชชามานอนนำคือเก่า
มัว อะโม
โอ้สวมสื่อมันห้ามพามือใส่เลยผู้เสียงกลเอื่อย
นั่นจริง
<laughs> ฝากเบิงฝากส้มความน่ารักของ สองสาวแล้วก็น้องธันวาในเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อสบายดีป้าลุง ธันวาครับ โอ้
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
โห เก่งเอื่อยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็สวัสดีเป็นสบายดีเป็น
นี่เห็ดงามๆนี่เห็ดงามๆนี่งามๆนี่เห็ดนี่นี่
อืม
เห็ดดุ
ใช้ตั้งไข่ให้ป้าให้ลุงเบิ่งแน่
ตะไคร้ตะไคร้
ตั้งไข่ตั้งไข่อ่าตั้งไข่ค่อยๆเออเก่ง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  เอาค่อยเป็นค่อยไปลูกช้าแน่เพิ่นช้าแน่ป้าลุงเอ้ย
เอามาให้เอื้อยแล้วนี่นี่ให้เอื้อยให้เอื้อยนี่นี่ให้เอื้อยนี่
ปกติน่ะ บางคนก็ย่างได้ไวเนาะแต่ว่าบางครั้งนี่ย่างช้า หากระตั้งไข่หันตั้งไข่อีกแน่ ตั้งไข่แน่ลูกตั้งไข่ให้ป้าให้ลุงมึงดูบาทหนึ่ง ไปละมาสนละเอาเอง ตั้งไข่ให้ป้าให้ลุงมึงแน่ขาแพง โอ้โหบ่แม่นบ่เห็นให้สบายดีตั้งไข่ลง ยืนยืนยืน
ปัจสบายไปทางผูกกันว่าเนาะ
อืม
สบายไปทางเกาะทุกคน
น้องเนย
มือนี้ให้มืออื่นให้ไปอยู่เซเดออีเล่นนั้น
บ่เบิ่งผลงานก่อน
ตัวนั้นมันมีเงิน
ผลงานก่อน
คุณนานแบบนี้
ก็ช่วยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังสิพาไป
มือใดแบบนี้มันก็สิเลิก
ผูกยังอีกวันที่สิบเจ็ดผู้เขาเลิกมื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่สิบสี่บ่พี่น้อง สิบสามเนาะจ้ะวันที่สิบสาม
สิบสี่สิบ สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดเขาก็เลิกว่า
แม่นสิบเจ็ดสิบแปดพอแหละวันที่สิบแปดพอแล้วเขาเลิก ห้ามไปบ่ไปขี่รถซิ่งกับพ่อบ่
เฮาน่ะบ่อยากมีมักสไลเดอร์หน่อย เอาดิ
สไลเดอร์ใหญ่เขาก็สิมาลงคือกันบ่จักบ่ฮู้แหละ
ที่น้องเลย เลยก็ยังหลีมักสไลเดอร์แต่แต่เจ้าเป็นตะลูมักสไลเดอร์ใหญ่คอยคอยขึ้นไปเลยเด้คอยขึ้นมีแต่คนหูจักเฮาได้
ธันวาครับ ธันวา น้องเนื้อ
บ้านเฮาหูจักกันเลยฮะ
เนื้อหน่อย ใช้ดาวเด้ดาว ใช้ดาวอันนั้นเดือนลูกเดือนนี่ดาวนี่ดาวนี่ดาวเป็นแบบนี้เด้อดาวนะนี่อันนี้คือดาวดาวยิ้ม นี่ดาวใช้ดาวได้สิดูดาว ดาวอยู่ใส่สิดู ใช้ดาวเด้ อันนี้เดือน เดือนอันนี้ดาวอันนี้ดาว
เออคือว่าดาว
อากาศก็พอดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าออกไปทางนอกอากาศเย็นเย็นเบิ่งนอกได้อลูกถ่ายทางนอกให้ป้าให้ลุงเบิ่งก่อนเบิ่งนอกนอกเด้อนะคะมาถ่ายทางนอกให้ป้าให้ลุงได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศทางนอกลมหนาวเย็นห่วยห่วยเลยพี่น้องเอ้ยนี่แต่ว่าก็เดือนแจ้งอยู่มื้อนี้บ่บ่เห็นเดือนมื้อนี้ขี้ผาหลายอ้าวมาอีกแล้วป้าลุงเอ้ยอ่ะเข้าไปลูกเข้าไปปิดปิดมะนาวมะนาว
อุ้ยเหรอ
ไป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 เข้าในไปเข้าในเนยหันหน้ามาดูบัดนี้ป้าลุงว่าอยากเห็นน้องเนยอุ้มน้องอ่ะเออจ้าบ่อยู่แล้วป้าลุง <laughs> บ่อยู่เอ้ยเนยเอ้ยนาชาไปใช้นะนาชาแอบแล้ว <laughs> ป้าน้องลงลูกป้าน้องลงน้องบ่มาให้อุ้มอ่ะ <laughs> ฟูนเสียงเพิ่นดึงลงเลยก็เสือนะโชคกี่โผเฮ้ยอืมเก่งเก่ง
ดึงเสือดึงเสือของทำโลกก็จะดึงเสือ
น้องเนยให้พาไปอีกแล้วป้าลุงเอ้ยติดใจจ่ายค่าน้ำมันรถแม่น้ำเด้อสิบบาท <laughs> อิหยังลูกอิหยังจุ๊บจุ๊บไปยังจุ๊บหมียัง
จุ๊บสิจุ๊บจะได้ฮัลโหลฮัลโหลงัวว่าฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามมือนี้
เอออ่ะอ่ะ อ่ะ
คอยสีได้ลูกอีกเด้อตัวหนึ่ง
<laughs> เนี่ยมื้อเช้าแห้งอากาศหนาวเนาะน้องเนย
เออ
มื้ออื่นไผสิลุกนึ่งข้าว
เฮาเฮาเขาตื่นแต่เขา
อ้าวสองสาวนี่ไผสิตื่นก่อนกันเนาะ
ด้วยเออผู้สาวนี่เขาตื่นเขาตื่นมาเขาก็ไปหุงเขาดังไฟ
โอ้เนาะมื้อมื้อเช้านี่ไผนึ่งข้าวให้กินน่ะ
เขา
โอ้น้องนัชชานึ่งข้าวให้กินป้าลูกเอ้ยอืมแม่น่ะบ่ฮู้เลยนี่อ๋อพอได้บอกให้ฟังอยู่ลืมจำได้แล้วพอได้ว่านัชชาได้นึ่งข้าวให้กินโหวันครั้งแรกได้นี่ว่าเว้ากันนัชชานึ่งข้าวให้กิน
อันหนึ่งกินไรเถื่อดิ
น้องเนยนึ่งให้กินหลายเทื่ออืมนัชชาก็ค่อยเป็นค่อยไปใช้บอลพอนอนเด้พอน่ะนอนอยู่พี่ป้าลุงเอ้ย
ไม่ว่าเด็กจะไปไหน
เพิ่นเอ๊ะเอ๊ะแค่ข้าวเลยได้พูยย่างลูกย่างจะยืนตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่ให้เบิ่งแน่ตั้งไข่ให้แม่เบิ่งแน่กว่าผมมีแต่คานมีแต่คานตั้งไข่ลมดูตั้งไข่ลมไข่ลมปุดู
ไม่กินกล้วย
เพื่อนที่ให้ห้องเอื้อยมาเล่นพี่ได้ค่ะห้องแล้วแม่ห้องเอ้ยเนยดูเพื่ออยากให้ไปเล่นน้ำเพิ่นได้นี่ ตอนนี้ก็หลับแล้วพี่น้อง ท่าน้อยหลับแล้ว บ่นอนเพิ่น พ่อน่ะบ่ได้นอนนำดอก นอนกับแม่ คันบ่เอาผ้าห่มเตะ กันไว้กระโดดอันถืออันนี้ ผนังบ้าน อืมแข้งขาเพิ่นพี่น้อง ตาเพิ่นนอน สองสาวก็หลับไปแล้ว น้องเนยแฮงสงสัยเหงาเล่นหมากสไลเดอร์ หลับแต่เว็นน้องเนย แต่หัวค่ำ พ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้ว
สวัสดีป่าลุงกบ บก
นี่
และน้ำ
สองสาวเพิ่นก็มา เรียนหนังสือ
คอยหูได้ตัวนี้ตัวมันหลายๆไปเบิ่งได้เลย
โอ้ พระเจ้าปล่อยแล้วงัวควายเขาเจ้า
ตัวได้
โอ้ยมันคือเป็นอันนี้ละกล่อง
นี่
โอ้ยเขามันน่ะตัวนั้นน่ะคือยาวคักแท้
คอยหูได้ตัวนี้นะ
บางคนน่ะเขาซื้อได้เขาควายกับเขาเขางัวน่ะ
ป่าลุงเลย
ซื้อ เวียดดอกมันซื้อไปเฮ็ดหยังบ่รู้ค่ะ
ปู เขาดาว
ช่วงที่เราไปซื้อลูกปลาน่ะ
อบแล้วอบอบ ไอ้หนังบ่
ลูกปลาอยู่ในเมืองปากซองเขาเจ้าเทมาให้เบิ่งป๊ามีแต่เขางัวเขาควาย
ตาผมว่าห้องยา
โธ่ จักฮอดพี่หรือบ่
บ่ฮอดซ้ำไก่ ไก่ติ ยังอันนี้ไหมนะ
ควายเถิก
ควายเถิกติ ไอตัวควายควาย
ควายเถิกกินหญ้า
ควายเถิกกินหญ้า
น้องเนย
ควายเถิก
กินข้าว
และ ควายเถิกกินหญ้า ต้นไม้ น้ำ
น้องเนยเป็นผู้ล้างถ้วยพี่น้องเก็บเมี้ยนล้าง เคลียร์ครัวมื้อนี้
ควายอย่างนี้เรามาเอาเนี่ยสำนี้เนาะ
ตั้งขึ้นนะลูกอันเครื่องมันแนวล้างจานน่ะเหรอ ตั้งขึ้นเลย เออ
เพื่อแบบนี้ที่มีลายนะ มันจะมีลาย
อืมนี่ลาย ซ่อนให้มันมีหมูมันได้เลยนั่นน่ะน้ำนองเนยน่ะ หมูมันน่ะเตรียมซ่อนกันไว้
เตรียมสอนกัน
บนนี้ก็เก็บเมียนไว้แต่ว่านั่นก็กระซ้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ปลาแดก
แล้วหลังมันแหละอันนี้
เลยหกๆเลย
อันนี้เอามาสอนนี่ที สอนน้ำกันนะ โอ้
กาใส่อันนั้นกระทู้น้ำเลยเดี๋ยว อ่ะน่าใส่สวยทูน้ำ กระตุกก็จะหอยไว้อันหนึ่งค่ะ สองอัน
เอามาดู
ทั้งบอลมืออีร้อยจับแล้วกระทู้ ถอยกัน
ผมใช้แก้วอันนี้นะ
ล้างไว้เพราะว่า ดังทานเพราะว่าทานแตกใส่ ถ้วยที่เราล้างไว้ แตกขึ้นมาใส่ เอาอีกบ่อน้ำ เปลี่ยนน้ำใหม่บ่ พี่เอาตัวพี่น้ำไล่ไปเลยไล่สองน้ำจังหลอด
โอ้มันถือโต
ถอยกันเอาก็เสร็จ
อันนี้เอาไปเลย เอาละเรื่องเนี่ย
เครื่องปอกเครื่องปรุงเครื่องปรุงก็ หลายอย่างเพราะว่า ตัวเบิดน้ำบ่นะน้ำมันหอยเบิดบดขวดหนึ่งนะ เวลาจะเอาไป เก็บ ใส่เขา ได้แล้วแล้วตัวนี้ แล้วแล้วเออมามา ไปน้ำมือ
ก็ได้ถ้วยอันนี้
กล้วยฮะ
แล้วก็ไปเห็ดเบื้องเบื้องเลยเหรอ
สอง สองเครือตัดลงมาพอ ไล่เลี่ยกัน สุกแล้วก็สุกพร้อมกันเลย
ไม่เคยเห็นเลย
แล้วบ่บัดนี้ ใครแต่น้ำบริตักเนาะ เก่งได้ยัง
น้ำใส่
คำตักน้ำนี่พอแห้ง
ฮะ
มาเอาใส่ บอล นั่งเขียนหนังสือเพิ่น ตอนเช้าก็หนาวท่านว่าน้อยยังบ่ทันตื่นนอนตื่นสายอยู่ดอก เจ็ดแปดโมงพอแล้วเพิ่นตื่นแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม